ไว้ ในห้องธรรมดาแล้วก็เขาก็คือเริ่มขึ้นมาให้แบบนี้ รอปีหน้าไม่ได้ <laughs> เพื่อนๆดู <laughs> รอปีหน้าไม่ได้ พี่ไมเคิลบอกปลูกรอไปเลยแล้วกัน สวัสดีแม่เอาบางพลปฏิซิมนะคะ ปลูกเองปรุงเองวันนี้แม่จะพาเพื่อนๆปลูกมันฝรั่งสีม่วง ต้องบอกก่อนเนาะว่าเป็นพันธุ์ที่หายาก ส่วนใหญ่เอาไปถึงฝั่งเมืองไทยก็จะเจอแต่มันฝรั่งสีขาวหรือว่าสี เหลืองธรรมดาอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้เป็นมันฝรั่งสีม่วงพันธุ์หายากแล้วก็เป็นมันฝรั่งที่แม่ปลูกก่อนหน้า แล้วก็กะว่าจะเก็บพันธุ์ไว้ปลูกในปีหน้า ปรากฏว่าอันนี้คือน้อยๆนะ มันจะมีบางส่วนที่รากยาวเนี่ยด้านหลัง เนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือจะเอาเขาออกจากกล่อง เราจะมาปลูกมันฝรั่งกัน เดี๋ยวแม่จะตัดภาพไปที่น้องเป็ดน้องไก่ เพราะว่าบรรยากาศในช่วงหน้าหนาว ใครที่มีความสุขมากที่สุด เดี๋ยวไปดูน้องเป็ดน้องไก่กันค่ะ
แม่ถ่ายบรรยากาศให้ดูช่วงหน้าหนาวใครที่มีความสุขมากสุด เนาะเนี่ยค่ะ บรรยากาศหน้าหนาวไม่มีอะไรให้ดูนะ ดูน้องไก่ ขึ้นไปขันอยู่บนนั้น น้องไก่โต้ง3ตัวสีขาวเนาะ ไก่ตัวเมียตัวเดี่ยวก็คือสีน้ำตาลตัวนั้นเนี่ยค่ะ ใครมีความสุขมากที่สุดคิดดู บรรยากาศชื้นแฉะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวแม่ก็คือจะทำคลิปนี้เสร็จก็ว่าจะเข้าป่าเนาะเพราะว่าบรรยากาศชื้นแฉะแบบนี้เนาะเห็ดหูหนูดำจะมาเนาะในวันที่แบบฝนตกติดต่อกันหลายวันอะไรอย่างนี้ป่ะเดี๋ยวเราจะไปปลูกมันในกรีนเฮาส์กันเลยค่ะ
กลับมาที่กรีนเฮาส์ก่อนที่เราจะมาเริ่มต้นปลูกมันฝรั่งกันเนาะแม่ก็คือจะมาอัปเดตเรื่องไข้หวัดที่ระบาดหนักอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะทางฝั่งเมืองไทยที่เพิ่งเริ่มระลอกใหม่อย่างอังกฤษเองก็คือจะประกอบไปด้วย4ประเทศเนาะก็คือจะมีเวลส์เนาะมีสกอตแลนด์มีไอร์แลนด์เหนือแล้วก็อังกฤษซึ่งก็คือจะมี อธิปไตยหรือว่าการปกครองเป็นของตัวเองทีนี้ทางไอร์แลนด์เหนือเขาห้ามคนอังกฤษไปแล้วนะแล้วก็หลายๆประเทศก็คือห้ามไม่ให้คนจากอังกฤษเข้าประเทศของเขาด้วยเช่นกัน แม่ก็คือฝากเพื่อนๆเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยในตอนนี้ก็คือไม่ประมาทแล้วกันแล้วก็พี่ไมเคิลก็คือก็เป็นห่วงในเรื่องปากท้องก็แบบแม่ปลูกอะไรกินแล้วหรือยังเพราะว่าส่วนใหญ่ผักผลไม้ ที่อังกฤษเนาะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นนำเข้าหมดเลยนะ ประเทศอังกฤษเนาะเขาจะไม่ค่อยปลูกอะไรเยอะเนาะผักผลไม้ส่วนใหญ่นำเข้ายิ่งช่วงหน้าหนาวอะไรงี้เนาะปลูกเองไม่ค่อยได้ก็จะนำเข้าเสียส่วนใหญ่ทำไมขแมถึงรู้เนาะเวลาขแมซื้อของขแมก็คือจะดูว่าเฮ้ยผักเนี่ยมาจากประเทศอะไรผลไม้สตรอเบอรี่หรืออะไรเงี้ยมาจากประเทศอะไรก็เลยเฮ้ยมันมีแต่ของนำเข้าหมดเลยแล้วถ้าเจอปัญหาแบบนี้พี่ไมเคิลก็เป็นห่วงก็เลยแบบแม่ปลูกอะไรแล้วหรือยัง ก็จะเป็นการเตรียมการรออาจจะ ช้าไปนิดหนึ่งแต่ก็คืออย่างน้อยเราก็ได้มีพื้นที่ปลูกผักเป็นของตัวเองด้วยเนาะเราจะมาเริ่มต้นปลูกกันเลยวันนี้ขอแทรกอะไรไปด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับยูทูบบันทึกการเดินทางของขแมแล้วก็เก็บเกี่ยวสถานการณ์ทั่วไปไปด้วยเนาะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาดูมันของเรากันค่ะแล้วก็มันวันนี้จะมี2แบบนะก็คือจะเป็น มันหวานอันนี้จะเป็นมันหวานที่แม่ซื้อมาจะกินนะแล้วก็ ไม่ทันได้กินเขาเริ่มงอกซะก่อนเนาะอันนี้ก็คือเก็บไว้ในห้องปกติเลยแล้วเพื่อนๆดูนะ ปมเริ่มมาเขาเริ่มงอกให้แล้วเนาะแต่วันเนี้ยแม่ก็คือจะมาปลูกแค่มันฝรั่งอย่างเดียวอย่างมันแบบนี้ก็คือจะเรียกเป็นมันหวานเนาะมันหวานของฝรั่งอันนี้จะเป็นสีส้มเนาะหาซื้อได้ทั่วไปตามห้าง เนี่ยค่ะงอกหมดเลยแม่ก็เลยถ้าอย่างนั้นเนาะเอามาปลูกดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บไว้อีกคลิปหนึ่งเพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดอันนี้กัน <laughs> ให้ดูอีกคือสวยมาก เนี่ยค่ะ ยางขแมปลูกเนาะก็จะพยายามกลบไปเลยอันนี้คือไม่ได้ใส่อะไรนะคือวางไว้ ในห้องธรรมดาแล้วก็เขาก็คือเริ่มขึ้นมาให้แบบนี้ เนาะแล้วก็เดี๋ยวทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน สำหรับมันฝรั่งเนาะเพื่อนๆทางฝั่งเมืองไทยอาจจะเคยเห็นแต่มันฝรั่งสีเหลืองแต่ขแมเคยปลูกมันฝรั่งสีม่วงไปแล้วเนาะมาดูกันนะอันนี้คือเก็บไว้แบบนี้ <laughs> แล้วพอหมายถึงว่าเก็บไม่ให้เขาเจอแสงแดดหรืออะไรอย่างนี้เพื่อที่จะเอา ตัวพันธุ์เนาะไปปลูกในปีหน้าแต่ปรากฏว่าคือมาเปิดแล้วแบบ รอปีหน้าไม่ได้ <laughs> เพื่อนๆดู <laughs> รอปีหน้าไม่ได้พี่ไมเคิลบอกปลูกรอไปเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวรอปีหน้าค่อยว่ากันตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาปลูกรอเนาะ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะได้เห็นแม่เนาะปรุงดินปลูกมันฝรั่งไปด้วย มาเริ่มต้นปลูกกันเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน วันนี้จะปลูกให้ดูเป็นตัวอย่างแค่กระถางเดียวเนาะ แล้วก็เพื่อนๆจะได้เห็นแม่ปรุงดิน วิธีการปรุงดินหรืออะไรอย่างนี้แม่ก็คือไปหาในเน็ตมาเนาะ แล้วก็ไปดูรายการของพี่หนูดีมาอีกทีหนึ่ง <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้คือสั้น จะมีอันยาวๆ เพราะว่าแม่เองไม่ได้เป็น อะไรนะ ไม่ได้ปลูกมาหรืออะไรเงี้ย ก็จะหาข้อมูลเอาเนาะ อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้น ป้าโถนี่ ต้องลงดินแล้วดู มาเริ่มต้นปลูกกันเลยเนาะ แล้วก็แม่ก็คือมีกระถางเจาะรูแบบนี้นี่ค่ะ ที่ไมเคิลเจาะให้ แล้วก็เราจะมารองเขาด้วย ก้อนหินเนาะ รองก้นสักประมาณ <laughs> 10 เซน ประมาณเนี้ย คร่าวๆประมาณนี้เนาะ แล้วก็ก้อนหิน แม่ให้เพื่อนๆดูก้อนหินก่อน อันนี้จะเป็นก้อนหินที่แบบ รีไซเคิลจากแก้วเนาะ ก็จะเวียนใช้ เทไปเลย เนาะ แล้วก็ สำหรับดินที่ผสมเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรจาก หนูดีที่แม่ไปดูมาเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้กับเพื่อนๆ ก็คือจะมีแกลบ มี อันนี้ <laughs> เรียกชื่อไม่ถูก แล้วก็มีดินเปล่าเนาะ เรามาผสมแล้วก็ใส่ลงไป เดี๋ยวแม่จะมาผสมไปเลยทีเดียว เดี๋ยวเราค่อยคลุก ใส่นิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ขุยมะพร้าวอีกหนึ่ง อันนี้เราจะปลูกกันในกรีนเฮาส์เนาะ ไม่ได้เอาไปข้างนอก เพราะว่าอุณหภูมิข้างนอกตอนนี้ เย็นมาก แม่ก็คือจะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่อีกรอบหนึ่ง ได้แบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นปลูกกันเลย ปลูกลงกระถางเนาะ เนื่องด้วยพื้นที่เราจำกัดนั่นเอง แม่ก็คือจะลง3หัว เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโตได้อีกนะ
เวลาต้นเขาโตเขาจะใหญ่ได้อีก เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันเลย แม่จะใส่เขาลงไปเนาะสักประมาณ 2 นิ้วค่ะ อาจจะนิ้วครึ่ง เพราะว่าเขาเริ่มงอกมาแล้วเนาะ
วันนี้แขมรก็คือปลูกให้เพื่อนๆดูแค่กระถางเดียวแล้วก็เดี๋ยวจะมาจัดการต่อ วันนี้แขมรก็คือมาปลูกให้เพื่อนๆดูแค่กระถางเดียวแล้วก็ที่เหลือด้านหลัง เดี๋ยวจะมาจัดการต่อที่เหลือให้จบแล้วก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเนาะเชิญชวนให้ทุกคนเนาะช่วงนี้ที่มีไข้หวัดระบาดหรือว่าในอนาคตแขมรก็ยังเชิญชวนให้เพื่อนๆหันมาปลูกผักทานเองเนาะผักในสวนหลังบ้านหรือว่าผักในกระถางก็ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ของแขมรฝากกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันกับแขมรคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ บาย